ตรงนี้จะเป็นครัวนะคะ อุปกรณ์พร้อม น้ำคงน้ำแข็งมีเก้าอี้ เรากางเต็นท์อยู่ตอนนี้มีทั้งหมดสี่เต็นท์นะคะ จะมีเต็นท์น้องตุน เต็นท์ปัง เต็นท์ขุงขิง แล้วก็เต็นท์แพงกับเจสัน
ป้าหนูป้าหนูทำหมอนหาย
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่กางเต็นท์ของโอเล่นะคะ ส่วนอาจารย์ที่ตามมาทีหลังก็จะกางประมาณน่าจะตรงนู้น เราเรียบร้อย
ป้าหนูทำหมอนหาย
หมอนอยู่ในถุงไฟของพี่โอเล่นี่ไง
หมอนหนูอะนะ
ไม่รู้เห็นมันเป็นถุงคล้ายๆกัน นี่เป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศดี มีนกบิน มีต้นกล้วย
เอ้าไมกิโลอ๋อไม่ใช่
Sunset gonna be
I lost my pillow.
nice sunset.
What do you mean you lost your pillow?
I have two and
What are you talking about?